สวัสดีครับทุกคนผม Billy Jirawat ครับและคลิปนี้ทุกคนเอาจริงไม่ใช่อะไรคือผมลืมถ่ายเปิด แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนผมจะพาไปดูว่า 1 วันก่อนเปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอมวันแรกของทันตะมหิดลเราทำอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนไปกัน โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 3 วันสุดท้ายของการ ก่อนเปิดเทอมนะทุกคนแบบเป็นวันปิดเทอมวันสุดท้ายซึ่ง ก็แอบเศร้านิดนึงทุกคนเพราะว่าต้องเปิดเทอมต้องกลับไปเรียนแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็มีภารกิจเยอะนิดนึงเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอก ออกไปแบบฉีดวัคซีนด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำพวกเกี่ยวกับแบบอินเทอร์เน็ตด้วย ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูได้เยอะขนาดไหน ก็เดี๋ยวยังไงผมขอตัวออกไปข้างนอกก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยว ถ้าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเป็นตอนเย็นเลยแล้วกันทุกคนไป ทุกคน ผมจะบอกว่า ไม่อยากเปิดเทอมเลยเหรอทุกคน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ตัดมาเป็น ตื่นก่อนตื่นก่อนโอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ตัดมาเป็นตอนเย็นแล้ว เพราะว่าตอนกลางวันผมออกไปทำธุระภารกิจโน่นนี่นั่นโน่นมาไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลย แต่ว่า ก็เหนื่อยอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ขออนุญาตจัดกระเป๋าสักครู่แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่า เราจะพกอะไรไปเรียนบ้าง โอเคครับ เอาจริงทุกคน อันนี้ก็คือกระเป๋าที่ผมใช้เป็นประจำในการไปเรียนนะทุกคน ก็เอาจริงของที่ผมพกไปเรียนเป็นประจำมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายหรอกทุกคน แต่ว่า รวมถึงพกไปเรียนในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรกด้วย ก็จะมี
แล้วก็คือแบบกระเป๋ากระเป๋าก็ผมแยกกันเลยทุกคนก็บัตรอันนึงที่แบบใส่บัตรอย่างเดียวอีกอันนึงที่แบบมีเงินแล้วก็มีบัตรนู่นนี่นั่นโน่นด้วย
เทคนิดนึงอะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนอาจจะไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น อะไรมากมาย ก็นั่นแหละทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผม Billy Jirawat ครับ แล้ววันนี้ทุกคน ผมจะมา vlog ให้ทุกคนดูเป็น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันแรกหรือว่า week แรก ของ ทันตะมหิดล ขึ้นปี3นะทุกคน ก็ วันนี้มันเปิดเทอมวันแรกของปี3เลย ผมเพิ่งขับรถมาถึงเดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนผมเข้าห้องเลยดีกว่า ตอนนี้ประมาณ7โมง จะ40แล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องกันก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เพื่อนจะมา เยอะขนาดไหนแล้ว เพราะว่าเป็นวันแรกทุกคนยังไงก็น่าจะต้องมา ให้เร็วไว้ก่อน ซึ่งผมก็ไม่ได้มาเร็วมากหรอกทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนดีกว่าทุกคน ไปกัน ทุกคนดูวันนี้ ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใสมาก หวังว่าอาจารย์จะใจดีกับเราเหมือนท้องฟ้านะครับ ซึ่งเจอกันครั้งแรก ขอให้อาจารย์ใจดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่คณะแล้ว
มาถึงคณะแล้ว
กัปตันเป็นไงปิดเทอมทำอะไรมา
โอ้ปิดเทอมจะบอกว่า3 อาทิตย์นี่คือ
มันซื้อขนมมาฝากด้วย
อ๋อไม่ใช่ของกู ไม่แต่ว่ามีของอันนี้คือผมไปเซี่ยงไฮ้มานะครับกับเพื่อนๆแล้วผมก็ซื้อนี่มาฝากบิลลี่
ไม่อันนี้คือตัวอะไรอันนี้คือตัวอะไร
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินด้วยแต่ว่าน่ากวนตีนดีเลยเอามาให้บิลลี่นะครับ
เหมือนน่ากลัว
แต่มันน่าเหมือน
เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนคนอื่นมากันก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะเริ่มเรียนแล้วด้วย
ไป
เอา
เอากูจะ
โอเคไม่เป็นไร transition ใหม่ มึงคือตัวอะไรกูว่าหน้าตามันน่าเกลียดจริงนะ
ไม่รู้เอาตามจริงกูมีอยู่2 อันนะเว้ยมีอันนี้อันหนึ่งกับ
กะอะไร
อีกอันนึงคือเป็นอันนี้
แต่มึงจงใจให้อันนี้กู
มันน่ารักทั้งคู่เว้ย
อ๋อโอเคน่ารักทั้งคู่ ครับ
ใส่ denture อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไอโน
ใครเคยเห็นสิ่งนี้มั่ง
ไอโน ไม่ได้ยิน
ใครเคยเห็นสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้ เออมันไม่ใช่ฟันธรรมชาตินะอันนี้เป็น complete denture เนาะหมอคิดว่ามันทำมาจากอะไรหรอ
ไอปอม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 รอดไหมรอดไหมรอดไหม
ใครนะ ทำมาจากอะไร
รอดไหมวิชาเนี้ยรอดไหม
สบายครับ
ผมไม่ออกผมไม่ออก ฮะ
ไม่รู้
เขาไม่เช็คชื่อแต่เขามี quiz
ตอนที่อาจจะรู้แต่คงไม่ค่อยอยากคุยกับพี่เขินอายใช่ปะ
เขาครับ เขาไม่เช็คชื่อแต่เขามี quiz วันนี้เหรอวันนี้ไม่มีคาบนี้ยังไม่มีคะแนน
โอเค ก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะคนไข้เวลามาหาเราเขาก็จะมาด้วยหมายถึงว่าไม่มีฟันเหลืออยู่เลยนะคะคนไข้บางท่านอาจจะเคยทำ
รอดไหมกับตันวิชานี้ ตัด 85นะ ตัด A85 นะ
denture มาแล้ว
ดีดอก
ก็จะทำให้ใบหน้าเขาไม่ได้ดูเป็นแบบนี้คนไข้ที่สูญเสียฟันทั้งปากค่ะปกติใบหน้าเราอ่ะมันตึงได้เพราะว่ามีฟัน
ดีดองไม่ได้ดีดองต้องซ่อม รอแล้วโนรอแล้วรอแล้ว
ที่ keep
ไม่ ทำไมเพื่อนเรายังไม่มา
dimension อยู่ด้วยเนาะ
กินข้าวอยู่
ถ้ามันไม่มีฟันเมื่อไหร่เป็นเหงือกเจอเหงือกฟันก็จะ
เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหน 007
ใบหน้าก็จะหดสั้นลงแบบนี้หดก็ไม่ใช่เขาเรียกว่ายู่ลงมาแบบ
ทำไม 007ยังไม่มาครับ ทำไมมือปืนยังไม่มา
07 ไปเล่นกล้ามอยู่ครับ
เนี้ย นะคะเขาเรียกว่า loss of vertical dimension vertical คือแนวตั้ง dimension คือมิติ
แต่ว่า เอาตั้งแต่คาบเรียนคาบแรกเลย
เนาะ loss of vertical เนี่ยมันคนละอย่างกันแล้ว
ครับ
อันนี้คือถ่ายอะไร
ความเข้าใจความอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคนละศาสตร์กันเลยนะจริงๆแล้ว
กัปตันทำไมเพื่อนเรายังไม่มา
เพื่อนไป
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคิดว่าง่ายที่สุดสำหรับคอร์สนะแต่ไม่ใช่งานที่ง่ายอย่างที่บอก
เล่นกล้ามแล้วก็กินข้าวอยู่ครับ 007
ก็คือง่ายสุดแต่ยังยากนั่นแหละ
ตอนนี้มีคาบเรียนไหมครับ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ครับ
ก็ค่อยๆดูไป นะ
เป็นคาบแรกของปี3
แล้ว007
แล้วเดี๋ยวไปเลคเชอร์อาจารย์บัณฑิตแล้วปุ๊บก็ค่อยไปเลคเชอร์อาจารย์สุนีเนาะอาจารย์น่า
007 กินข้าวอยู่
007 อยากมาเรียนกับคณบดีเลยคาบหน้า
จะสอนแบบเหมือนกับ
เขาอยากมาเรียนอีกปีหนึ่งปีหน้าครับ
intro เราอะที่ต้องนิยามมันคืออะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ 007คนนี้นะครับ007
เบื้องต้นเนาะ
ไม่
สวัสดีครับผม
ตอนนี้กี่โมงครับ
อันนี้8 โมงเราจะมาเรียน ค่า intro
8 โมงเที่ยเลย9 โมงแล้วโฟกัสข้าวยังไม่ได้แดก
กูวางกระเป๋าไว้ด้านนอกก่อน เพราะถ้าสมมติว่าแบบ
ไม่มึงเอาเข้าไปเลยตอนนี้เขายังไม่เข้า
ไม่ถ้าวางไว้ด้านในอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะคิดว่ากูอะเพิ่งมา แต่ว่าที่จริง
ไม่มึงเพิ่งมาอยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวจะโดนมองแรงก็ได้
เดี๋ยวกูลงคลิปเนี้ยเขาก็รู้หมดแล้ว
ไม่เราเลยแล้วอันนี้8 โมงอยู่นะ
ไอ้โมครับมึงอะมาสายสุดแล้ว มึงคิดไว้แล้วใช่ไหมว่าขายว่าจะมาเรียนกับคณบดีเลย
ใช่ใช่ใช่ครับมันเรียนกับอาจารย์บัณฑิต ผมสนิทกับเขา
อ๋อสนิทกับเขาด้วย มันใช่เหรอวะเพื่อน
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แป๊บนึงอะ
เดี๋ยวเราไปดูคาบแรกของวิชานี้จริงๆเลยว่าเราเรียนอะไรกัน วิชานี้อะไรครับ CD Port Let's go
ตื่นกี่โมงครับตื่นกี่โมง
6 โมงครึ่ง
แต่มาเรียน9 โมง
8 โมง
ไอ้เหี้ย
วันนี้เราเรียนกับใครครับบิลลี่
วันนี้เรียนกับใครโมโม
วันนี้เรียนกับคณบดีของมหาวิทยาลัยนะครับ
เชี่ยเรียนกับคณบดีของจริง ไอ้ปอมกลัวไหมปอมกลัวไหม
อะไร
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม
สวัสดีครับ
ไอ้โนว่าไงไอ้โน
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มาแล้วรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มาเพื่อนกูเพิ่งกินนมเพื่อนกูเพิ่งกินนมเพื่อนกูเพิ่งเข้าที่ รุ่นใหญ่มา ไอ้พวกทีนี้เราลงเราโดนนั่นเองกับตอน
โดน
โดนไล่ออกเลยไม่รู้
อาจารย์บัณฑิตมากดไลค์
สวัสดีครับอาจารย์บัณฑิต พวกผมตั้งใจเรียนใช่ไหม
Yeah.
ตั้งใจเรียนไหมนาโน ตั้งใจเรียนไหมตั้งใจเรียนไหม ไม่เขาใจดีเขาใจดี ใช่เหรอใช่เหรอ ไม่เขาใจดีเขาใจดีเว้ยเขาใจดี
ดูเขาใส่ชุดดูเขาใส่ชุด แสดงถึงความ ศักดิ์สิทธิ์ ความขลัง
ศักดิ์สิทธิ์ ความโหดปะ
ไม่โหดไม่โหด
ตั้งความใจดี
ใจดีครับสุขุมนุ่มนวล
ให้เขาก็เหมือนแกะปมนะแกะปมบางอย่างที่เขากลัว หรือบางสิ่งที่ทำให้เขา ไม่ไว้ใจเรา นะครับเพราะอย่าลืมเหมือนกับเราบางทีเราก็
เป็นไงครับเป็นไงครับกัปตัน
We're alive.
จบแล้ว ง่วงมาก
เป็น Complete Angel หมดเลยใช่ไหมเป็นซีรีส์ใช่ไหม ช่วงเรา
คนอื่นเขาตั้งใจเรียนกันจังวะกัปตัน
อ่านตั้งแต่มา
เราฟังอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่าถามนะ
จำได้แน่นอน
จำไม่ได้เลย
แล้วสิ่งที่อะไร
กัปตันกัปตัน เซลฟี่กับคณบดีเซลฟี่กับคณบดี
เซลฟี่กับคณบดี
เซลฟี่กับคณบดีผมเซลฟี่กับคณบดี
อยู่ข้างหน้าเลย
โอเค อ่ะถ้างั้นถ้ามีคำถามก็เดี๋ยวเรียนช่วงต่อ
ขอให้รอดปีนี้ไปได้
ใช่
ขอบคุณครับ อาจารย์ให้พรจะได้
หมอในคลินิกว่าหมอไม่ต้องให้คนไข้แลบลิ้นยาวขนาดนั้นก็ได้ เพราะไม่งั้นขอบมันจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะบางคน muscle เขาเรียกอะไร over function เอองั้นหมอก็ให้คนไข้แลบลิ้นแบบยกลิ้นขึ้นมาปกติ ไปทางซ้ายทางขวา แลบลิ้น
เหมือนเพื่อนตื่น
แตะริมฝีปากซ้ายริมฝีปากนั่นแหละคือขอบเขต
เริ่มลืมตาเริ่มลืมตา
นี้นะคะดังนั้นเลย
A few moments later.
นั่นคือส่วนเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นกดอย่างเงี้ยมันกดไม่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นฟันล่าง ฟันล่างเนี่ยแทบจะแนะนำให้คนไข้ตัดทุกเคสเลย
วันนี้ตั้งใจเรียน
เพราะมันไม่รู้จะคุมไปยังไงนึกออกไหมคะบางคนแบบว่าพอเมาแล้วก็เกิดนี้ขึ้นมา
ยังไม่กิน
นะครับแล้วก็
รีวิวรีวิวรีวิว
ข้อสุดท้าย
รีวิวในคาบเรียน
เมื่อเราทราบแล้วว่า retention stability มันมีปัญหานะครับ สมมติว่ามีปัญหา
หมดเดียวเหรอ
แก้ไขให้คนไข้อย่างไร ถึงขั้นต้องทำใหม่หรือไม่
เจอดังไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ได้ยิน
ที่เป็นวัตถุประสงค์ของชั่วโมงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ ก็จะต้องแนะนำ textbook แต่ว่า textbook จริงๆแล้วอ่านค่อนข้างยากนะครับ ถ้านักศึกษาสนใจก็จะมีซีรีส์ของที่อยู่ใน British
แต่ว่าต้องซื้อที่
นะครับที่มันอ่านค่อนข้างง่ายกว่านะครับซึ่ง
แล้วเขาจะไปซื้อได้ไหม
ปี 5ที่เขาทำคนไข้เขาก็ขอ
ใครไปก็อย่าลืมซื้อ
อ่านค่อนข้างง่ายนะครับแต่ textbook พวกนี้มันเขียนค่อนข้างละเอียด ถ้าใครสนใจอ่านก็
โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะทุกคน แต่ว่าวันแรกของทันตะมหิดลเนี่ยยังไม่จบเลย ก็ถ้าทุกคนอยากดูต่อในคลิปหน้า ก็สามารถรอติดตามได้เลยทุกคน รวมถึงมันจะมีคลิป week แรกของเราด้วยว่าเราลงแลบครั้งแรกเราเรียนอะไรยังไงบ้างทุกคน ก็รอติดตามได้ในคลิปหน้าเลยทุกคน วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันทุกคน